เพิ่นให้โชคนี่มาหลายงวดแล้วบ่
โอ้ตั้งแต่งวดศูนย์เก้ากับห้าสองพุ่นล่ะ
โอ้เลยดังเลย
กับเก้าสอง
ให้มาแตะพูดแล้วบ่ครับ
เก้าสองศูนย์หก อันนั้นเพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นก็นำไปบอกฮอดบ้านก็เพิ่นเพิ่นก็นำไปบอกฮอดบ้าน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพิ่นมีชื่อบ่ครับศาลศาลเนี่ยครับศาลปู่ตาเฮานี่ครับ
บ่มีบ่มีชื่อหรอก
บ่ทันมีชื่อบ่
มีแต่เขาตั้งเอาที่ศาลปู่ขามเลย
โอ้
ศาลปู่ขาม
ศาลปู่ขามโอ้นี่ต้นขาม
โอ้นี่ถือว่าต้นขามหลายเนาะมีต้นขามอยู่
บักย่างดกบักย่างดกบักย่างดก
ต้นขาม ต้นขามอยู่สี่ต้น
เออมีที่ต้น
ต้นเก่าต้นแก่ต้นตั้งแต่ตั้งบ้านบ่ห่างนี่
ห้ามตัด
อืมครับ
นะ
ห้ามตัดห้ามหยัง
มันย้อนลงกระสร้างห้ามตัด
เมื่อวานนี่เพิ่นมาเฮ็ดพิธีอยู่นี่บ่หลวงตา
โอ้ยคนมาอันนี้เขาเอา ผลหมากรากไม้มาถวาย
มาถวายมาแก้บน
ซื้อ เออจังลูกหลานอยากได้หยังเขาก็มาแก้บน้ซื้อ
โอ
ไปสอบเป็นครูเป็นนายหยังเห็น
ครับ มาบุญมาขอ
เป็นตำรวจเป็นเป็นหยังก็ว่าไป
ขอโชคขอลาภขอ
ได้ห้าคนก็ได้เป็นหมอ
อืมการเงินการงาน
ความหมายมัน ความหมายมัน พูดอาจารย์เก่าคน
ใช่ครับ
ตั้ง
โอ้ศาลเก่าอยู่ทางพุ่น
ศาลเก่าแก่ นี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นใหม่เนาะ
อันนี้เพิ่นมาสร้างให้ใหม่เนาะ เพราะว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภมา หลายงวดติหลวงตา
อันนั้นเป็นศาลเก่านี่
เพิ่นให้โชคนี่มาหลายงวดแล้วบ่
โอ้ตั้งแต่งวดศูนย์เก้ากับห้าสองพุ่นล่ะ
โอ้เลยดังเลย
ให้มาแตะพูดแล้วบ่ครับ
กับเก้าสองเก้าสองศูนย์หก เขาก็ให้มาเรื่อยๆแล้วแต่ดอกสมมติแล้วที่เขาผู้ใดจะได้ดอก เขาก็ได้มาเรื่อยๆไล่สดแห้งกว่านั้น
อืม ครับ
นะ เจ้าไปไปที่ ท้ายมันมันได้เด็กตัวใด
สิได้เลขตัวใดล่ะบัดนี้หลวงตาค่อยสิฮู้
แล้วมึงเจ้าก็ท้ายบ้างสิ
เพิ่นขอแบบใด
เอา ก็แล้วแต่
เพิ่นจุดธูปเอาบ่ครับหรือว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด
โอ้ยถูกตุ้ม
ธูปเสี่ยงทาย
บัน
บ้านหนองโก
บัว
ตำบลแพงบ่ครับ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ธูปมันธูปจีนนะธูป
โอ้นั่นล่ะครับธูปเสี่ยงทายเสี่ยงทายตัวเลขเพิ่นจุดเอาแบบนั้นบ่ครับ
เออ ยังไทย ที่เราแบบนั้นก็ไล่สดได้
อืม
ก็ใน เมื่อหัดเพิ่นก็ไล่สดตัวนั้นเด็กเจ็ด ห้าโอ้ แปดห้าเจ็ดนี่ก็ถือบุญบุญในบ้านนี่กัน
อืมแปดห้าเจ็ด
เออ
นี่แล้วผมก็เลย
มึงเจ้าเจอเนาะ
ตามมานี่แหละนะครับ
แปดห้าเจ็ดนะ
นั่นแล้วครับ ได้
ถือบ่ได้จะยักบาทบ่
บ่บ่ครับบ่บ่ได้ซื้อนำเพิ่นหรอกครับ แต่ว่าเห็นอยู่
ตัวเขาเขาเขาก็บ่ซื้อกัน
ครับ เพิ่นได้แปดห้าเจ็ดงวดเพิ่นมาเมื่อวานเพิ่น ได้ตัวใหม่บ่หลวงตา
ครับแล้ว ไม่ได้เพิ่นจุดได้ว่านั่นมันแปดศูนย์
ฝนฝนตก
มันฝนตกข้ามมัน
ครับแตกเบิดเหรอ
แปดศูนย์
แปลงแล้วครับ
โอ้ได้ตัวตัวใดก็หลวงตา
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ศูนย์ยังครับ
เนี่ยมันมีตัวเดียวนี่บ่
กับสองสาม
มันบ่แม่นสามตัวบ่
สองสาม
สองสามก็แปดศูนย์
แปดศูนย์สอง
สามตัว
สามตัว
แปดศูนย์สอง แปด
เพิ่นเนี่ยก็เพิ่นมาขอตองวดสิครับ
เพิ่นจุด
เขาเขาเขามาขอถึงมันน่ะ
เพิ่นมาขอตองวด
ฝน
ได้แปด แปดศูนย์นั่นก็ครับ
ฝนตกใส่แตกไปแล้ว
แปดศูนย์สองเขาตก มันฝนตกเลย
ตัวใดก็หลวงตา
มันก็แปดศูนย์สองไหม
แปดศูนย์สอง
ห่วยแปดศูนย์สองห่วยเราบอกหลายเที่ยหลายแล้วสำคัญ
อืม
ก็
แปด
แปด
สองสาม
ศูนย์สองเด้อเพิ่นมาขอตองวด
แปดศูนย์สองกับสองสาม
สองสอง
แปดศูนย์สองกับสองสามเพิ่นขอตองวดเด้อพี่น้องเด้อ
อืมแปดศูนย์สอง กับสองสามอ่ะเฮามาบ่ทันเนาะเพิ่นขอไปเมื่อวานนี้
ขออนุญาตนะครับขอตัวขออนุญาต
ก็มา
เรื่องว่านเนี่ย
เจ้าที่เจ้าทางขออนุญาต
ครับมาบ่ทันแต่มา
จุดเรื่องว่าน
มาสอบถามหลวงตาเอาเพราะว่าศาลนี่อยู่ข้างวัดเนาะ
ผู้ดูแลรักษาตรงนี้เด้อนะครับ ได้โชคได้ลาภ
หลวงตาได้เบิ่งน้ำเพิ่นอยู่บ่ครับเมื่อวาน
ไว้
เดี๋ยวเรื่องแปดศูนย์กับแปด
จะได้ ดัง
กับแปด
จะได้เห็นได้สร้างเองเนาะ
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สองกับแปดสาม
กับสองสาม
เมื่อวานเพิ่นมาขอ
โอ้แปดศูนย์สองกับสองสาม
มันหลายคนเด้
เพิ่นได้โชคแล้วเพิ่นก็มาแก้บน
ฮะ ได้ล่างได้บนเลยตัวนี้หลวงตา
มาขอโชคสองงวดได้แปด
ถ้าเลขบ้ามันออก
ศูนย์สอง
อืม
กับศูนย์ห้ากับที่สามเลยมัน
ครับ
แต่คนตัวลายก็เจอที่ที่ห้า
กับสองสามเนาะ
แปดศูนย์สองกับสองสาม
แปดศูนย์สองกับสองสามนะครับอันนี้เพิ่น
อ่ะอันนี้เฮามาบ่ทันเพิ่นเพิ่นมาขอต่องวดเมื่อวานนี่เนาะเฮาก็มาบ่ทันกันเลยพอดี
ผู้โชคดีเพิ่นมาขอตองวดถามกับหลวงตา
ศาลนี่อยู่ข้าง
ทางวัด
ข้างวัดข้างกุฏิหลวงตา
ติดวัด
<laughs> ก็เลยถือโอกาสนี้ถามหลวงตาแล้วก็บอกอยู่เมื่อวานแล้วว่า
ติดวัด
เขาได้แปด แปดสองศูนย์ กับสองเออแปดศูนย์สองกับสองสาม
แปดศูนย์สอง กับสองสาม ศาลปู่ขาม
สอบถามเราแล้วเดี๋ยวเราสิให้
ศาลปู่ขามเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ว่างั้นแล้วว่ากันยังว่านั่นเด้
เคยเห็น ตอกเคยจะเห็นโซเชียล
แล้วแต่ แต่บุญ
นะครับ
เด็กเขาได้หรอ
แล้วแต่บุญเนาะหลวงตาเนาะ
เขาเขานอนที่กุศลเขาคนแล้วก็ไปบอกว่าเขา
ขนาดคนอยู่โกสุมเราก็ไปเข้าฝันบอกว่าติ
บ่แน่
บ่แน่แล้วเนาะหลวงตาเนาะ
แต่ว่าทำพวกอาหารเอาไว้ทั้งใจ
ผมมาไกลนี่
ครับ
ไปเข้าฝันผมเลยเด้
แต่ว่าทำทำอาหารต้องมันเนี่ยเลย
อ
ห้ามบ่ขึ้นไปทางเครื่อง
โอ้เพิ่นบ่ให้เอาอาหารเอาหยังขึ้นไปถึงศาล
เราไม่อยากให้มดแดงขึ้นไปเครื่อง
โอ้ครับ
ความหมายมัน
เอา
เรียกไว้แค่นี้ ความหมายมัน
หลวงตา
แปดศูนย์สองกับสองสามนะครับ
แปด ศูนย์สองกับสองสาม
ผู้โชคดีคนมาขอ
อัน
เพิ่นได้เมื่อวานนี่เนาะ
มาขอตองวด
เอา
อัน
พี่น้องก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะหาเป็นบุญวาสนาร่วมกับเพิ่น
ถ้าดีห้ามมีตัวเลข
ฮะ
ท้ายขึ้นดีห้ามมีตัวเลข
แต่ว่าไทยคนดีก็เห็นตัวเลขคนนะ
ไทยไทยหม่องใดหลวงตาหาเห็นตัวเลขไทยหม่องใดครับ
เอาในฐานเนี่ย
นั่นแน่ศาลแล้วแล้วว่ะ
นะ
<laughs> ในศาลแล้วแล้วว่ะในศาล
จังไดล่ะ ตัวใดล่ะอยู่ไสหลวงตา
เอ้ยในศาลอยู่หม่องใดเนาะ
เราว่าไทยดีสิเห็นตัวเลขแล้ววะ ใส่ล่ะ
หลวงตาก็บอกแน่เป็นหยังคันหลวงตาเห็นไหม
บอกมันก็บ่ถือ
โอ
คันบอกว่าถือแล้วว่าต้องให้เบิ่งเอาเอง
้ เราว่าไทยดีสิเห็นตัวเลขคนนะ
ถ้าดีๆสิเห็นตัวเลขอยู่หม่องใดเนาะบาดนี่
บ่เห็นแล้ว
พี่น้องเอ้ย
บ่เห็นแล้วครับหลวงตา
ก็แล้วไป
เอาไปเห็นกันแล้วไปแล้วนะ
<laughs> บ่เห็นกันแล้วไป <laughs> บ่มีโชคติแล้วว่า
อยู่ใส่ล่ะอยู่มุมใดแก่ใดเนาะนี่เนาะ เราคือแนมเห็น
โอ้ หลวงตาเห็นอยู่บ่ เนี่ย
แล้วมาถ่ายดีๆสิเห็นตัวเลขมันนะ
ถ่ายดีๆสิเห็นตัวเลข
อันละคน อันละคนมากเขาเห็นเลย
โอ้ลางคนมาเขาเห็นเลยจังได๋เฮาสิเห็นล่ะบัดนี้
จักแล้ว
แต่มีมีหม่องเบิ่งเห็นบ่
โอ้
แต่ว่าที่แน่ๆก็แปด สอง
นี่เด้
แปดศูนย์สอง
นี่เด้
กับสองสามเส
นี่เด้
ในกระถางทูบ
ศูนย์เก้านี่ ศูนย์เก้า
อยู่เส
นี่ศูนย์เก้าเดี๋ยวเด้อ
ฮะสี่สี่เบิ่งสี่เบิ่งสี่เบิ่ง
ขออนุญาตสี่บังเด้อ สี่เด้อ นี่นี่เลขศูนย์
เบิ่งเอาโลด
นี่เลขเก้า
เอา
ศูนย์เก้า
เบิ่งในกระถางกันเลย
ศูนย์เก้า
เสดวงตาในในกระถาง
นี่ กระถางเจ็ด
ครับ
เฮ้ยในกระถางมัน
บอกผมเห็นแล้วครับนี่
เออนั่นน่ะ
ศูนย์เก้าหรือห้าเก้านี่แหละ
นี่เป็นนั่น เบิ่งอย่างนี้
หึ
ใช่นั่นนี่
นั่นน่ะจี ผมเห็นแล้วน้องตานี่
อะไร
ศูนย์เก้าห้าเก้าแล้วก็อย่างนี้เนาะพี่น้องเบิ่งให้ดีเด้อนี่
เอาฟังเพิ่นเว้าออก แต่ว่าแอดจะ
บ่ศูนย์เก้าก็ห้าเก้าแล้วนี่
แอดจะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งตั้งแต่ที่หลวงตาเว้าให้ฟัง
ไม่ศูนย์เก้าก็ห้าเก้าเด้อทุกคนเอาอยู่ศาล
นะครับ
ศาลปู่ตาปู่ขาม
แปด แปดศูนย์สองกับ
เนาะ
สองสามแปดศูนย์สองกับสองสาม
แคปหน้าจอที่นี่นะไปขยายเบิ่งให้ดีพี่น้อง
แปดศูนย์สองกับสองสาม
แคปหน้าจอแล้วก็เอาไปขยายดูเด้อตรงนี้แหละ
อ่ะพี่น้องมาแบบ
ดูดีๆครับ จะได้โชคกัน
ได้ข่าวกันเลยมาตามเนาะ
บ้านหนองกูตำบลแพง
ครับขอท่านโชคดีเด้อมาครั้งแรกขอให้โชคให้มานะครับเด้อ
เป็นศาลบ้านเอียงก็หลวงตา
ปู่ตานะครับ
โอ้ยศาลปู่
บ้าน
คนละหนึ่งไลค์หนึ่ง
ตาบ้าน
น้อง
เฮาคือ
แชร์หนึ่งการ
บ้านหนอง
มันศาล
ติดตามนะครับโชคดี
โก
บ่มัน
ครับสวัสดีครับ
ศาลหลักบ้านหลักเมืองดอก
บ บ้านหนองโกตำบล
ศาลหลักบ้านที่ผลศาล
ตำบลแพงบ่
ตำบลแพง
อำเภอโกสุม
ที่ไส
พิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องอ่ะถ้าบ่แน่ล่ะถ้ามีโอกาสแอดจะเดินทางมาเนาะถ้าฮู้ว่าเพิ่น
มาแต่รถจังไม่
โอ้เพิ่นมาเทรุ่นจังมาไหม
ฮะ
มื้อนี้มาบ่ทันเพิ่นเพิ่นมาแต่เมื่อวานแล้วเนาะ
เพิ่นมาเมื่อวานค่ำๆเมื่อวาน
โอ้ครับ
แล้วก็ฝนตกค่ำนะ
อืมครับ
พวกไม่ออก เพิ่นออกมาเอา
อ่ะ
ผลไม้รากไม้มาถวาย
ตัวใดก็หลวงตาให้ผมถามอีกเนี่ยที่เพิ่นได้เมื่อวาน
จุดธูปของเขา เอามาครั้งแรกจุดธูปแล้วเพียงล่ะ
แปดนี่ยังก็ แปดยังก็ที่เพิ่นได้
บ่ค่อยเห็นนั่นไหม
นั่นแหละเพิ่นเพิ่นเห็นตัวใด
คือแปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
กับสองสาม
แปดศูนย์สองกับสองสามครับอ่ะโอ้สาธุสาธุ
ค่อยเห็นนะเขาออกมาเห็น
ครับ
อยู่ในนั้นมีธูปเหรอเนาะ
อ่ะโอเคครับพี่น้อง
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น